สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hon Ka Talk รายการที่เราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับว่า ทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังแบบหลังจากได้เข้าเรียนแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่คนแรกครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ SUPHAPORN TOOMTHONG ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย ตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะ หลักสูตรเทียมโอน ที ซี ที ห้อง อาร์ บี ค่ะ
โอเคครับคุณพลอยนะครับ เรียนอยู่ ที ซี ที ห้อง อาร์ บี เนาะทีนี้ คำถามที่หนึ่งนะครับที่จะถามก็คือช่วยรีวิววิชาเรียนในคณะเบื้องต้นให้หน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ก็เป็นวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วกันค่ะ ได้เรียนกับอาจารย์สมคิดค่ะ เป็นโปรแกรม Blender ค่ะ เกี่ยวกับพวกโมเดล ทรี ดี การสร้างแอนิเมชันค่ะ สิ่งที่ได้เรียนที่เคยมีประสบการณ์มาก็คือ ได้ปั้นโมเดลของตัวเองค่ะ ได้มีการปั้นยีราฟ ลงสียีราฟ จัดกระดูก จัดท่าทางให้กับยีราฟค่ะ ซึ่งยีราฟเนี่ยก็เป็น signature ของเด็กครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
หลังจากที่ได้เรียนอาจารย์สมคิดมาเนี่ยเขาสอนเป็นยังไงบ้างครับ
อาจารย์สมคิดสอนดีมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
นี่เหรอครับคงไม่มีใครหลับในคาบอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ ทุกคนตั้งใจเรียนมาก
ไม่มีคนแอบเปิดเทรด Crypto หรือดูบอลเลยใช่ไหมครับ
อืม อันนี้คิดว่าไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าห้อง อาร์ บี นี่คือตั้งใจเรียนกันสุดๆทุกคนเลยค่ะ เกรดออกมานี่ B B บวก A กันทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมเกรดดีมากเลยใช่ไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
ดีดอเด็กสระอีนะโอเคครับได้ครับก็หลังจากเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์คุณพลอยไปนะครับเรามาเริ่มต่อที่คนที่สองกันเลยนะครับคนที่สองรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสสร ข้อคอนุงนะคะ ชื่อเล่นชื่อจีจี้ค่ะ
อืมคุณจีจี้นะครับอ่าเขาเป็นคนที่สวยมากเลยนะครับ จมูกนี่โด่งเชียว
เฮ้ยอย่าเคาะเยอะนะคะ
อ๋อ อ๋อ ถือว่าโด่งโดยธรรมชาติจริงๆนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับ รีวิววิชาที่เรียนในคณะนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
งั้นขอแนะนำเป็นวิชา Teaching Practice หนึ่งละกันนะคะ วิชานี้นะคะจะมีการฝึกสอนนะคะกับโค้ชต่างๆนะคะ จะได้มีการทำสื่อทุกอาทิตย์เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วคุณจีจี้ฝึกสอนกับโค้ชอะไรครับ
ชื่อว่าโค้ชเต้เต้ค่ะ คืออาจารย์เต้นั่นเองค่ะ
อ๋ออ่างั้นผมขอเรียกเขาว่าโค้ชเต้เต้แล้วกันนะครับ เรียนกับโค้ชเต้เต้เป็นยังไงบ้างครับ
คืออาจารย์ท่านนี้นะค่อนข้างเนี๊ยบนิดหนึ่งนะคะ ก็ ก็จะเป็นเป๊ะทุกอย่าง สื่อทำใหม่ทุกอาทิตย์เลย งงมาก สื่อต้องใหญ่ด้วยนะคะ แล้วแต่ต้องเล่นได้ด้วย
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
และอ่าแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับที่เรียนกับโค้ชคนนี้
พูดได้เหรอคะ พูดได้แล้วค่ะ
อ่าอ่า
ก็รู้สึกดีค่ะ อาจารย์เป็นคนดี ดังนั้นงานที่ออกมาก็ค่อนข้างดีค่ะ ก็เก็บเอกันไปรัวๆเลยค่ะ sec นี้
อันนี้พูดออกมาจากใจ
จากใจค่ะ จากใจ
ก็นะครับ ตามนั้นนะฮะงั้นไปต่อกันที่คำถามที่สองกันเลยนะครับคำถามที่สองนะครับบรรยากาศในคณะเนี้ยและในมหาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้ โอ้โฮ ไม่อยากจะเมาท์ หล่อมาก คือหล่อเกินอะ คือมันจึ้งอะมาก มีน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า ขอชื่อว่าน้องเอไอแล้วกัน น้องหน้าเนียนมาก เหมือนทาเหมยตู่มาทุกวัน โคตรหล่ออะค่ะ
บรรยากาศคือหล่อมาก
ใช่ค่ะ บรรยากาศหล่อมาก
อาครับก็บรรยากาศหล่อมากนะครับมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีแค่นี้ หล่ออย่างเดียว
อ๋อก็เราได้สัมภาษณ์ไปสองคนแล้วนะครับก็คือคุณพลอยกับคุณจีจี้มาต่อที่คนที่สามกันเลยนะครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสสวัสดีครับพี่หน่วยผมก็ชื่อนายณัฐภาสเรือนห้อยนะครับชื่อเล่นชื่อต้าครับ ที ซี ปีหนึ่งครับ
อ่าคุณต้านะครับ
ครับผม
ก็คำถามแรกนะครับรีวิววิชาที่เรียนในคณะเบื้องต้นหน่อยครับ
อ่าคณะใช่ไหมครับในคณะเนี่ยผมขอเป็นไมโครแล้วกันครับไมโครเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกบอร์ด Arduino นะครับพวก ไอ โอ ที ต่างๆนะครับอาจารย์ผู้สอนก็จะเป็นอาจารย์เต้ครับผม
อาจารย์เต้อ๋อที่คุณจีจี้เคยพูดไปเมื่อกี้
ใช่ครับ
อืมแล้วเรียนเป็นไงบ้างครับวิชานี้
ก็สนุกดีครับสนุกดีใช่
อาดูดูแล้วน่าจะสนุกจริงนะครับก็หลังจากที่สัมภาษณ์ไปแล้วสามคนมีคุณจีจี้คุณพลอยแล้วก็คุณต้านะครับมาที่คนสุดท้ายกันเลยครับคนที่สี่ก็คือแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับผม ผม SETTHANAN THIPSANGWAN นะครับ ชื่อเล่นผมก็คือกล้องนะครับผม โดยผมก็อยู่ ที ซี ที อาร์ บี เหมือนกันนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะชอบเรียกผมว่าตุ้งติ้งนะครับผม
ครับผมอ่าคุณตุ้งติ้งนะครับคุณตุ้งติ้งช่วยรีวิววิชาที่เรียนในคณะนี้หน่อยได้ไหมครับ
ก็สำหรับผมก็วิชาที่ผมอยากจะรีวิวก็คงเป็นเว็บเทคโนโลยีนะครับผม สอนโดยอาจารย์สรเดชนะครับผม
อืมอาจารย์สรเดชอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่ออาจารย์คนนี้เลยนะครับอาจารย์คนนี้เขาสอนเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นการเรียนการสอนที่อาจจะยากขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเรียนการสอนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แต่ว่าก็เป็นการเรียนการสอนที่สนุกแล้วก็เฮฮานะครับ ไม่ว่าเราจะยิงมุกอะไรไปก็แล้วแต่นะครับผม อาจารย์สรเดชเนี่ยจะจริงจังกับทุกคำพูดเราเสมอเลยครับ
ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเหรอครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษครับ
แล้วคุณก้องเรียนรู้เรื่องไหมครับภาษาอังกฤษ
ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ของผมเนี่ยเคยมีชีวิตอยู่ที่ลอนดอนมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ผมเรียนมาก็ถ้าให้พูดตามตรงนะครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมครับ
ก็พอได้อยู่ครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow ครับผม
มีด
อีโต้ครับ
มะม่วง
Mango
ถือว่าภาษาอังกฤษเขาค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะครับ สมกับแล้วที่พ่อเคยพ่อเสร็จแม่เขาอยู่ที่ลอนดอนมาก่อนนะครับ โอเคครับ ไปที่คำถามถัดไปคำถามที่สองนะครับ บรรยากาศในคณะและมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในมหาลัยเนี่ยค่อนข้างจะสว่างนะครับผม ถือว่าสว่างใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดพ้นเขตมหาลัยออกไปที่เราหรือเราเรียกกันว่าหลังมอนะครับ ค่อนข้างที่จะมืดนะครับผม แล้วก็จะมีไฟสลัวๆหน่อยครับ ไฟเหมือนเลเซอร์ครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับเสียงดนตรีที่ค่อนข้างจะไพเราะมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ทำให้ผมอยากมาเรียนครับ
ครับผม นี่เป็นความรู้สึกของคุณตุ้งติ้งนะครับสำหรับบรรยากาศในมหาลัยเอ่อเว็บเทคเขาสอนเป็นยังไงบ้างครับ
การเรียนการสอนก็ค่อนข้างที่จะหนักไปทางภาษาอังกฤษนะครับผม และแน่นอนว่าเราก็ต้องเรียนองค์ประกอบทุกอย่างตั้งแต่การเขียน เอช ที เอ็ม แอล รวมไปถึงตอนนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับ React แล้วนั่นเองครับผม
ทีนี้พอดีมีข้อมูลผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามเขาส่งข้อมูลมาให้ผมว่า ตอนเขาสอบเว็บเทคเนี่ยเขาเขียนผิดไงครับเขาอ่านโจทย์แล้วเขาตีความผิดเขาเขียน เอช ที เอ็ม แอล ห้า หนึ่งเพจเขาเขียนเป็นห้าเพจ เอช ที เอ็ม แอล ห้าเพจนะครับ ทีนี้อาจารย์เขาเห็นเขาก็เลยแบบเอามาล้อล้อเขาแบบล้อเขาทั้งวันทั้งคืนครับจนเขาตอนนี้เขาจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วครับเขาเขาไม่เคยหยุดล้อเลยครับทุกครั้งที่ไปเรียนเขาจะล้ออยู่อย่างนั้นแหละไม่รู้จะล้ออะไรนักหนาอ่าอันอันนี้พอดีเป็นข้อมูลที่ถูกส่งมาผมก็มาถามคุณตุ้งติ้งว่าเรื่องนี้มันจริงไหมครับ
ก็โดยส่วนตัวที่ผมได้รับข้อมูลส่วนนี้มาเหมือนกันนะครับ ก็ได้เห็นข้อมูลนี้มาตั้งแต่วันที่สอบ เว็บเทค เสร็จแล้วนั่นเอง ก็หลังจากเราออกจากห้องสอบมาเราก็ได้มีการพูดคุยกันตามประสาเพื่อนแน่นอนอยู่แล้วครับ พอผมได้รับรู้เนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่สบายใจในสิ่งที่เขาทำพลาดลงไปนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ชอบใจเลยครับเวลาที่มีคนมาล้อเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยการล้อหรือการบุลลีหรือการล้อเลียนกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่โอเคมากๆเลยครับ
วายวายเขียน เอช ที เอ็ม แอล ห้า เพจวายวาย
ก็ไม่ค่อยจะมีคนล้อเขาเท่าไหร่นะครับ วิชานี้นะครับ โอเคครับ ไปที่มาต่อกันที่คำถามถัดไปกันเลยดีกว่า ก็คือ อยากฝากอะไรถึงน้องๆ รุ่นต่อไปที่จะมาเรียนไหมครับ
ก็สำหรับที่ผมอยากจะฝากก็คือที่แห่งนี้นะครับมันเต็มไปด้วยสิ่งเย้ายวนใจที่จะทำให้เราผิดพลาดแล้วก็จะทำให้เราเดินเส้นทางในชีวิตผิดไปนะครับ คราวนี้ผมอยากจะฝากก็คือผมอยากให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจนะครับผมเก็บการเรียนเอาไว้เป็นแรงผลักดันครับแล้วเราจะไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขครับผม
จากคำแนะนำของคุณตุ้งติ้งนะครับ ทุกคนก็ฟังแล้วก็เอาไปคิดตามนะครับ ก็รายการนี้ครับ ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และสาระจากคลิปของเรา